สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชีวิตติดดิน in Germany วันนี้ หลังจากที่เราไปเที่ยวเบลเยียมกันมา สามสี่ คลิปแล้วนะคะ ที่เมืองแอนต์เวิร์ป เมืองเกนต์ แล้วก็เมืองบรัสเซลส์นะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูสินค้าที่มีชื่อเสียงของเบลเยียมกันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือช็อกโกแลตนะคะเพื่อนๆ ช็อกโกแลตที่เบลเยียมนี่จะขึ้นชื่อด้านความอร่อยมากๆเลยนะคะ ซึ่งถือว่าการผลิตช็อกโกแลตที่เบลเยียมนั้นนะคะ มีส่วนสำคัญมากๆในด้านอุตสาหกรรมนะคะ มาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า เลยทีเดียวค่ะ แต่ทว่าวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตช็อกโกแลตนั้นนะคะ ไม่ได้มาจากประเทศเบลเยียมค่ะ โกโก้ส่วนใหญ่ที่ผลิตช็อกโกแลตในเบลเยียมนั้นนะคะ จะมาจากแอฟริกา อเมริกากลาง แล้วก็อเมริกาใต้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อุตสาหกรรมตัวนี้นะคะ ก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วนะคะ ว่ากันว่าช็อกโกแลตเบลเยียมนั้นจะอร่อยที่สุดก็คือต้องผลิตในเบลเยียมเท่านั้นนะคะ เพราะว่าช็อกโกแลตของเบลเยียมนั้นนะคะ องค์ประกอบของช็อกโกแลตจะต้องถูกควบคุมโดยกฎหมายนะคะ เพื่อป้องกันการเจือปนช็อกโกแลตที่มีไขมันคุณภาพต่ำนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลเกินกำหนดค่ะ มีการกำหนดระดับโกโก้บริสุทธิ์ขั้นต่ำนะคะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นที่แน่นอนนะคะว่าร้านค้าที่ขายช็อกโกแลตนั้นมีเกลื่อนกลาดทั่วไปค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นสินค้าขึ้นชื่อนะคะ ใครมาเบลเยียมก็ต้องขอชิมช็อกโกแลตสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูแพ็กเกจนะคะ สวยหรูมากๆเลยนะคะ เป็นของฝากก็สวยหรูอลังการค่ะเพื่อนๆ นับว่าเป็นของฝากที่ถูกใจเลยนะคะ เราก็ได้ซื้อกลับบ้านมาด้วยนะคะ ช่วงที่ไปอยู่ที่นั่นนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ อยากจะชิมทุกรสชาติเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าชิ้นหนึ่งนี่ก็ไม่ถูกเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของเบลเยียมนะคะ เด็กน้อยแก้ผ้ายืนฉี่นะคะเพื่อนๆ นี่อันนี้เป็นขนมค่ะ ขนมร้านขายขนมของหวานนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะเพื่อนๆ ก็ร้านค้าก็ถูกตกแต่งให้สวยงามตามฤดูกาลนะคะ เพื่อดึงดูดลูกค้าค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ย่านนี้เป็นย่านธุรกิจนะคะเพื่อนๆ ย่านท่องเที่ยว ร้านค้าต่างๆก็จะต้องแข่งกันค่ะ อันนี้เป็นตามถนนนะคะ เป็นรถเข็นขนมหวานค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ขนมหวานอยู่ในรถเข็นค่ะ นี่ก็เป็นวัฟเฟิลนะคะ หน้าต่างๆค่ะเพื่อนๆ มีสตรอเบอรี่ มีกล้วย แล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลตนะคะ มี เอ่อ เนยนะคะเพื่อนๆ มีหลายรสชาติมากๆเลยค่ะ อยากจะชิมทุกรสชาติเลยนะคะ ต่อมานี่นะคะก็เป็น เอ่อ ขนมอีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ของหวานทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ก็ดูน่าทานมากๆเลย อันนี้ของจริงนะคะเพื่อนๆ คราวนี้มาดูของที่ระลึกกันดีกว่านะคะ ของที่ระลึกของเบลเยียมก็จะมี เด็กน้อยนะคะ ยืนฉี่นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีประวัติเล่าให้ฟังจากคลิปที่แล้วนะคะ จากกรุงบรัสเซลส์ค่ะ ว่ามีประวัติความเป็นมายังไงนะคะ ถ้าอยากทราบก็ ลองกดเข้าไปชมได้นะคะ จากคลิปที่แล้วกรุงบรัสเซลส์เมืองหลวงของเบลเยียมค่ะ ก็ถือว่าเป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะคะ ไว้ประดับค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีที่ติดตู้เย็นนะคะ ที่เปิดขวด นะคะ ของที่ระลึกก็เหมือนสินค้าทั่วๆไปค่ะเพื่อนๆ แต่ก็จะมีสัญลักษณ์ของเบลเยียม มีธงชาติ มีรูปต่างๆนะคะ มีโปสการ์ดค่ะเพื่อนๆ ที่เปิดเบียร์นะคะ เป็นรูปเด็กน้อย ธงชาตินะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้เป็นช็อกโกแลต museum ค่ะ ก็คือพิพิธภัณฑ์ช็อกโกแลตนะคะ แต่วันนั้นเราไม่ได้เข้าไปชมด้านในนะคะ เพราะว่าด้วยความจำกัดด้านเวลานะคะ ก็เลยถ่ายรูปเฉพาะข้างนอกค่ะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกนะคะ ที่นี่ขึ้นชื่อด้านช็อกโกแลตก็ต้องมี พิพิธภัณฑ์สำหรับการทำช็อกโกแลตค่ะ น่าสนใจทีเดียวเลยนะคะ ถ้าใครผ่านไปก็อย่าลืมแวะไปชมนะคะ นี่นะคะ ร้านของฝากต่างๆค่ะเพื่อนๆ เป็นช็อกโกแลตทั้งนั้นเลยนะคะ มีหลายรสชาติมากๆเลย หน่อยได้ชิมแล้วนะคะเพื่อนๆ อร่อยจริงๆค่ะ นอกจากนี้ก็มีของที่ระลึกต่างๆขายนะคะ ค่ะ สำหรับทริปเบลเยียมนะคะ ก็คง คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราชมความสวยงามของบ้านเมืองของประเทศเบลเยียมมา สามสี่ คลิปนะคะ แล้วก็มีคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆค่ะเพื่อนๆ เก็บตกนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ ถ้าชอบคลิปก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือเขียนคอมเมนต์มาคุยกันนะคะเพื่อนๆ หวังว่าคงจะได้เจอเพื่อนๆอีกในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องไปละค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ